ปีนี้งานของเราได้รับ การต้อนรับอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะใน 10 วันเราคาดว่าก็จะมีผู้เข้ามาร่วมชมงานเนี่ยคงไม่น้อยกว่า 600,000 ถึง 700,000 คนนะคะซึ่งเดือนที่มากที่สุดก็คือเสาร์อาทิตย์ซึ่งอาจจะมีจำนวนคนเข้ามาชมจนถึงเกือบ 80,000 หรือ 90,000 ถึง 100,000 คนนะคะจริงๆต้องบอกว่างานนี้สำเร็จได้ลุล่วงไปด้วยดีเนี่ยในนามของตัวแทนของคณะเกษตรศาสตร์ก็อยากจะมาขอบคุณนะคะในส่วนแรกก็คือภาคีเครือข่ายของพวกเราในการร่วมจัดงานครั้งนี้คณะเกษตรศาสตร์อาจจะเป็นเจ้าภาพหลักแต่ในความเป็นจริงแล้วเรามีหน่วยงานที่ร่วมจัดงานเกษตรศาสตร์ของเรามีหลักๆเลยนะคะคือหน่วยงานจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งมีหน่วยงานภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เกือบ33หน่วยงานแล้วก็มีหน่วยงานจากกระทรวงอื่นๆที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นรวมกันกว่า40หน่วยงานนะคะในการเข้ามาจัด โดยเฉพาะในภาคของการให้ความรู้ทางวิชาการต่างๆความก้าวหน้าทางด้านการเกษตรนะคะเรามีภาคเอกชนที่มานำเสนอความก้าวหน้าในส่วนของภาคเอกชนมีในเรื่องของเครื่องจักรกลต่างๆนะคะได้เข้ามาร่วมแสดงความก้าวหน้าทางวิชาการนั่นคือทำให้งานเกษตรภาคอีสานของพวกเราเนี่ย พร้อมในทุกเรื่องนะเราเดินมาในงานวันเกษตรเราก็จะได้รับความรู้ใหม่ๆทางด้านการทางวิชาการเกษตรนะคะที่เปลี่ยนแปลงมาในรอบปีหนึ่งนะคะนอกจากนั้นเนี่ยคณะเองก็อยากจะขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ของเรานะที่มีส่วนทำให้เราสามารถที่จะจัดงานขนาดใหญ่นี้ได้นะคะเราก็ต้องขอบคุณที่สำคัญที่สุดก็คือผู้ค้าของเรานะคะซึ่งเป็นทั้งเกษตรกรเป็นผู้ค้าต่างๆที่เข้ามาทำให้เรางานเกษตรของเรามีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะพอเราบอกงานเกษตรภาคอีสานเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการเกษตรที่เป็นเรื่องของต้นไม้เรื่องอะไรอย่างเดียวนะคะเราต้องพูดเรื่องมีเรื่องของอาหารอะไรต่างๆด้วยนะคะซึ่งก็เป็นงานที่ทุกคนรอคอยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องขอบคุณผู้ค้าทุกคนนะคะที่ได้นำสินค้าที่มีคุณภาพนะคะเข้ามาทำให้ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมงานนี้มีกิจกรรมที่หลากหลายสามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยนะก่อให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือในจังหวัดขอนแก่นเราเนี่ยเป็นอย่างดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่างานเกษตรของพวกเรานี้นะคะมีส่วนหนึ่งในการ กระตุ้นเศรษฐกิจของภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ต้องขอบพระคุณทุกๆคนที่ ทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมทำให้เกิดงานนี้เกิดขึ้นมาได้และที่สำคัญที่สุดนะคะนี่ก็ต้องบุคลากรของคณะเกษตรศาสตร์ คณาจารย์บุคลากรสายสนับสนุนและที่สำคัญด้วยก็คือนักศึกษาของพวกเราที่มีส่วนสำคัญที่จัดงานนี้เกิดขึ้นได้เราต้องเรียนนะคะ งานเกษตรภาคอีสานยังงานเดียวนะคะที่เรายังจัดเองนะคะ organizer ในการเข้ามาจัดงานตรงนี้นะเพราะฉะนั้น คณาจารย์บุคลากรของพวกเราก็ได้ใช้เวลา นะคะเป็นหลายเดือนในการเตรียมงานเพื่อให้มีความพร้อมเพรียงมากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนทำให้เกิดงานนี้ขึ้นและขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชมงานเกษตรภาคอีสานของพวกเรานะคะ
ครับสวัสดีครับในนามของคณะกรรมการการจัดงานเกษตรภาคอีสานประจำปี 2567 ก็ต้องขอขอบคุณภาคีเครือข่ายในการจัดงานในครั้งนี้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับอาทิเช่น กรมวิชาการเกษตรกรมการข้าว กรมส่งเสริมการเกษตรกรมปศุสัตว์กรมพัฒนาที่ดินการยางแห่งประเทศไทย กรมหม่อนไหมกรมชลประทานกรมป่าไม้และกรมฝนหลวงและการบิน นอกจากนี้นะครับก็ยังต้องขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับที่ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้ และที่จะขาดไม่ได้นะครับก็คือคณะกรรมการที่ร่วมกันช่วยกันจัดบุคลากรของมหาวิทยาลัยขอนแก่นในคณะเกษตรศาสตร์ของเราครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการ ประชุมสัมมนาวิชาการเกษตรนะครับการ ฝึกอบรมเสวนาแล้วก็มีการประกวดแข่งขัน ต่างๆนะครับซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะครับก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับก็ต้องขอบคุณหน่วยงาน ทั้งหมดที่ กล่าวมาและอาจจะกล่าวไม่ครบนะครับก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณครับ
ครับผมในนามคณะกรรมการจัดงานนะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนงานทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนนะครับซึ่งในภาคเอกชนนะครับประกอบด้วยบริษัท TPI CP เบทาโก เป๊ปซี่โรงงานน้ำแข็งมิตรภาพ IST Farm คูโบต้าโตโยต้าแก่นนครโตโยต้าอมตะโคโยฮะ ปตท.สผ.และขอขอบคุณจังหวัดขอนแก่นนะครับได้แก่เทศบาลนครขอนแก่น ตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดขอนแก่น ตำรวจภูธรภาค 4 ไทยเที่ยวไทย ชมรมคนทำสื่อภาคอีสานหน่วยปฐมพยาบาลโรงพยาบาลศรีนครินทร์ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่น ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดขอนแก่น กองการผู้สูงอายุ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่น กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดขอนแก่น ศูนย์ดำรงธรรมประจำจังหวัดขอนแก่นศูนย์ช่างตวงวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่น และขอขอบคุณผู้ประกอบการร้านค้า ร้านต้นไม้ ร้านอาหาร ร้านเบ็ดเตล็ด ร้านโอท็อปและทุกๆร้านที่ไม่ได้นำเรียนมาในวันนี้นะครับ ซึ่งขอขอบคุณที่ทำให้งานมีความเป็นงานมหกรรมที่ยิ่งใหญ่ และที่ขาดไม่ได้ครับ ขอขอบคุณผู้มาเยี่ยมชมงานเกษตรภาคอีสานประจำปี 2567 ที่ทำให้เกิดเศรษฐกิจที่คึกคัก เกิดการไหลเวียนของเม็ดเงินที่สะพัดในจังหวัดขอนแก่นครับ เราพบกันใหม่นะครับในปีหน้าปลายเดือนมกราคม 2568 ครับ ขอบคุณครับ
ในนามของฝ่ายจราจรและรักษาความปลอดภัย คณะเกษตรศาสตร์ ของงานเกษตรภาคอีสาน ขอขอบคุณกลุ่มแรกเลยนะคะ ต้องขอบคุณนักศึกษาทุกคนนะคะ ที่ร่วมแรงร่วมใจมาช่วยงาน แล้วก็ให้บริการกับผู้ที่มาเยี่ยมชมงาน และรวมถึงบุคลากรคณะเกษตรศาสตร์ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยดูแลนักศึกษา support นักศึกษาระหว่างการจัดกิจกรรม และสุดท้ายนะคะ ขาดไม่ได้เลยต้องขอขอบพระคุณ กองป้องกันและรักษาความปลอดภัยมหาวิทยาลัยขอนแก่นนำทีมโดยผอ.มรกตสุบิน
และสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่านที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และเอ็นดูพวกเราทุกคนครับ
ต้องขออภัยด้วยค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด แล้วเจอกันที่งานเกษตรภาคอีสานนะคะ
ค่ะสำหรับโซน Student Street ค่ะก็ขอขอบพระคุณผู้เข้าร่วมชมงานทุกท่านนะคะ ที่ให้ความสนใจในโซน Student Street ที่เป็นผลงานของนักศึกษาของเราค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทั้งในคณะและต่างคณะนะคะ ที่สนใจมาออกร้านกับทาง Student Street นะคะ
ค่ะเราก็หวังว่าในปีหน้านะคะแล้วก็ปีถัดๆไปค่ะ จะได้รับความร่วมมือแล้วก็สนใจในการเข้าร่วมโซนนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วมาร่วมสนุกกับโซน Student Street ในงานเกษตรภาคอีสานด้วยกันใหม่นะคะ